สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เป็นทางการนะครับก็เข้าสู่ระบบการถ่ายทอดสดนะครับ ส้มจี๊ดชวนปั่นครับร่วมกับพี่นิพนธ์นะครับและชมรมจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้ปั่นไปชมถ้ำบาการนะครับ อันนี้ พี่มนตรีนะพี่มนตรีพี่มนตรีก็จัดนี่ครับจัดงานครับพี่มนตรีครับ มีอะไรก็ผมก็ได้ พี่มนตรีคอยช่วยเหลือผมตลอดนะครับนี่ครับพี่มนตรีนะครับนี่ครับพี่มนตรีเป็นพี่ที่ดีมากนะครับนี่ครับพี่มนตรีนะครับวันนี้พี่มนตรีมาสามคนนะครับ นี่ครับพี่มนตรีของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะครับดูด้านหน้านะครับวันนี้พี่ๆมาทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดสิบคนนะครับประมาณเจ็ดสิบห้าคนนะครับ ประมาณนะครับ เนี่ย วันนี้พี่ลื่นก็มานะครับพี่ลื่นนะครับ ถ้าผมหันไปข้างหลังมันจะย้อนแสงนะครับ เนี่ยเราจะค่อยๆปั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับส้มจี๊ดชวนปั่นนะครับ ชมถ้ำบาการนะครับอำเภอคีรีรัตน์นิคมนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่ครับ เราก็ปั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนะครับ นะครับ นี่ดูด้านหน้า มันอาจจะย้อนแสงนะครับถ้าผมหันไปทางนู้นมันจะย้อนแสงนะครับ ตอนนี้เราปั่นความเร็วอยู่ที่ยี่สิบห้านะครับ เมื่อกี้กลุ่มผมกลุ่มโกนะครับกลุ่มโกกลับไปทาง เขาเขาพระราหูนะครับ เพราะว่าปั่นมาร่วมมาร่วมกิจกรรมนะครับเนี่ยเป็นน้องๆที่ดีมากนะครับกลุ่มเรานะครับ มีงานเราก็ไปหมดนะครับ วันนี้ <laughs> อันนี้พี่มุ้ยมานะครับพี่มุ้ย <laughs> เปล่าหรอกพี่มุ้ยโทรหาผมไงผมก็เลยงงอะไรพี่มุ้ยมาทำมาไม่ถูก ถ้าเกิดใครจะซื้อปลาดุกก็ติดต่อนะครับนี่ครับที่บ้านเลี้ยงปลาดุกอยู่นะครับตอนนี้ครับ
ขายได้อยู่
<laughs>
มาวันนี้ยังไม่ได้ขาย นี่ติดต่อจะขาย
วันนี้เรามาครบหมดนะครับเรามาครบหมดนะครับวันนี้นะครับ นี่พ่อน้องฟอร์ดนะครับ อันนี้พี่เล็กขาแรงนะครับพี่เล็กขาแรงครับเพราะว่าพี่เล็กปรับเปลี่ยนนะครับตอนนี้เป็นขาแรงไปแล้วครับผ่านผ่านเกณฑ์สองร้อยโลนะครับเนี่ย <laughs> นี่ครับพี่นิพนธ์นะครับ พี่นิพนธ์นี่เป็นพี่ที่ดีนะครับสำหรับผมเลยนะครับเนี่ยพี่นิพนธ์มีอะไรก็ช่วยเหลือตลอดนะครับช่วยเหลือน้องๆตลอดนะครับนี่ครับ งานนี้ก็พี่นิพนธ์เป็นคนจัดนะครับร่วมกับผมนะครับ เนี่ยช่วยกันครับเนี่ยครับ วันนี้เราก็จะไปชม ถ้ำปาการนะครับถ้ำปาการนะครับ เป็นถ้ำที่สวยงามนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ผมจะถ่ายทอดสดให้ชมเป็นช่วงๆนะครับ คนทางซ้ายนี่คือน้องฟอร์ดนะครับน้องฟอร์ดได้รับเด็กดีเด่นนะครับเด็กดีเด่นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ โล่จะส่งมาถึงวันที่ยี่สิบหกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดสดให้เพื่อนๆพี่ได้รับชมนะครับ เด็กดีเด่นด้านจักรยานนะครับด้านจักรยานนะครับหรือด้านการกีฬานะครับ นะครับ ชุดหลังแซงไปแล้วนะครับชุดหลังแซงไปแล้วนะครับ ชุดมาช้าแซงไปแล้วนะครับ <laughs> ชุดมาช้าแซงไปแล้วนะครับ ครับ เราปั่นเรื่อยๆอย่างเงี้ยไปช้าๆนะครับ เดี๋ยวเราเลยโค้งไปหน่อยแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าวัดนะครับ นะครับ ภาพมันอาจจะย้อนแสงนะครับอาจจะย้อนแสงนะครับ นะครับ
ก็ยินดีนะครับทุกๆคนนะครับ วันนี้ปั่นมา ปั่นเที่ยววังบาดาล ของอำเภอคีรีรัฐนิคม ตำบลบ้านทำเนียบ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ของอำเภอคีรีรัฐนิคม เชิญนะครับ ท่านไหนพอมีเวลาว่าง มาเที่ยวแวะชม บรรยากาศร่มรื่น น่า น่าเที่ยวน่าเที่ยว เชิญครับ
พี่นิพนธ์ก็เชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆนะครับนักปั่นนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวนะครับถ้ำบาดาลนะครับถ้ำบาดาลนะครับ เดี๋ยวเราถึงวัดแล้วผมจะถ่ายทอดสดให้ชมนะครับถ้ามันมีสัญญาณนะครับ ด้านในนะครับด้านในนะ นะครับ <laughs> พี่มุ้ยนะครับพี่มุ้ย พี่มุ้ยนี่เป็นเจ้าแม่ขายทุเรียนกับเจ้าแม่ขายแตงโมนะครับพี่มุ้ยเนี่ย <laughs> นี่พี่เดโชเรานะครับพี่เดโชเรานะ พี่พี่ถามว่าพี่เดโชหายไปไหนไม่ได้หายนะครับพี่เดโชปั่นอยู่ในบึงครับ <laughs> ปั่นอยู่ในบึงครับปั่นอยู่ในบึงครับ <laughs> เนี่ย ตอนนี้เรากำลังปั่นไปนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้หายไปหนึ่งคนนะครับคนที่หายไปคือลุงสมคิดนะครับลุงสมคิดหายไปนะครับ เดี๋ยวตอนถึงทางเข้าวัดอ่ะ
อยู่หลังล่างอยู่ข้างล่าง
อ่าเดี๋ยวตอนถึงทางเข้าวัดพี่จอดรอหน้าวัดก่อนนะรอลุงสมคิดด้วยนะผมกลัวลุงเลยไง เดี๋ยวผมจะได้ไปถ่ายรูปก่อนเออนั่นแหละ อย่าลืมนะเดี๋ยวผมเข้าไปก่อนไงเออเดี๋ยวเผื่อลุงเลยมันต้องมีคนรอลุงคนไง ประหลัดยุทธเดี๋ยวตอนประหลัดยุทธเลี้ยวเข้าวัดประหลัดยุทธรอลุงสมคิดก่อนนะ ลุงสมคิดอยู่ท้ายสุดอ่ะ นี่ครับประหลัดยุทธกับพี่ลื่นครับกับพี่ลื่น เพราะเราต้องรอลุงสมคิดนะครับเพราะว่าลุงสมคิดยังไม่มานะครับ ถึงแม้ลุงจะปั่นช้านะครับแต่ลุงก็ปั่นถึงทุกงานนะครับลุงสมคิดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ นี่เราเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาเอ้ยเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้าย เราเลี้ยวซ้ายนะครับ เดี๋ยวไปดูนะว่าใครอยู่หน้าสุดนะครับเนี่ย มีคนแข่งกันอยู่สามคนนะครับตอนเนี้ย <laughs> เดี๋ยวดู อ๋อพี่มุ้ยครับพี่มุ้ย เดี๋ยวพี่มุ้ยพี่มุ้ย พี่มุ้ยหมดแรงแล้ว <laughs> นี่ครับ เนี่ย เราเข้าไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้านะ นี่อันนี้คู่ขาพี่มุ้ยนะครับ <laughs> คู่ขาเลย <laughs> คู่ขานะครับนี่คู่ขา
ตาสว่างก็เห็นเขาน่ะ
เออ ลงเนินนะนี่ลงเนินนะครับลงเนินนะครับลงเนิน ลงเนินนะครับ ตอนนี้ผมก็ ขอจบการถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมจะถ่ายรูปพี่ๆนักปั่นนะครับ เดี๋ยวไปพบกันอีกช่วงนะครับขอบคุณครับ